บีน้ำทิพย์ความรักจะไปต่อหรือพอแค่นี้ กับโพสต์ล่าสุดของไฮโซฟลุคบ่งบอกสัมพันธ์ชัดเจน ยังไม่จบสำหรับประเด็นของนางเอกสาวบีน้ำทิพย์ที่กลายเป็นข่าวแย่งสามีคนอื่น จนฝ่ายชายฟลุคชลัครต้องออกมาโต้ชี้แจงไทม์ไลน์และยืนยันว่าเริ่มคบกับนางเอกช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาหลังจากเลิกรากับภรรยาไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ดังนั้นการมากล่าวหาว่าฉกสามีคนอื่นไม่ใช่เรื่องจริง ซึ่งถ้าหากย้อนไปดูบทสัมภาษณ์เก่าๆของสาวบี ก็จะพบว่าเจ้าตัวเคยออกปากขอลาขาดจากผู้ชายที่เจ้าชู้และไม่ซื่อสัตย์ รวมทั้งหนุ่มฟลุคเองก็เคยให้สัมภาษณ์กับบอยช่องวัน สามสิบเอ็ด เอาจริงๆตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบีน้ำทิพย์รับผมเป็นแฟนหรือยัง เพราะผมก็เริ่มจีบเขาก่อน แต่มันก็เป็นการเริ่มต้นด้วยมิตรภาพที่ดีจากการไปดำน้ำ หลังจากนั้นก็มีประเด็นดราม่าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จนหลายคนต่างลุ้นกับรักครั้งนี้ของเธอว่าจะไปต่อหรือไม่ และล่าสุดจะเห็นปฏิกิริยาของสาวบีที่มีต่อโพสต์ใหม่สดๆร้อนๆของหนุ่มฟลุคที่โพสต์ลงอินสตาแกรมซึ่งเป็นภาพการแสดงความรักของคนเป็นพ่อต่อลูกสาวในงานวันเกิด และสาวบีก็เข้ามากดไลค์ให้กำลังใจเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เท่านี้เราก็อาจจะพอรู้แล้วค่ะว่าความรักครั้งใหม่ครั้งนี้น่าจะดำเนินต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย